ตอนนี้เป็นรูปภาพของดูที่ยกอุโบสถนะครับ นี่ก็เป็นอาจารย์สำเริงที่มาถ่ายคลิปแอบถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ได้ยินเสียงเคาะระฆังเสียง รอบข้างดังกังวานนะครับ อันนี้เป็น รูปด้านหน้าโบสถ์นะครับ ในส่วนที่ถ่ายอยู่นะครับ ในการยกอุโบสถนะครับ ในการยกอุโบสถนี้ก็จะมีจริงๆเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นก็จะมีเสา เหล็กเข็มไมโครพายนะครับ อันนี้เป็นเสาเข็มไมโครพายที่ใช้ในการ ตอกลงไปก่อนเพื่อ ทำฐานรากนะครับ เพื่อทำฐานรากในส่วนของโครงสร้างนะครับ เป็นตัดต้นละเม็ดต้นละเม็ดลงไป ครับ ตัดต้นละเม็ดลงไปแล้วก็ จะมีในส่วนของการต่อหรือเชื่อมเหล็ก ครับในการต่อเชื่อมเหล็กเสาเข็ม เสาเข็มไมโครพายก็ต่อโดยการเชื่อมเหล็กนี้นะครับ ใช้เหล็กเชื่อมเข้าไปในแต่ละต้น ครับ แล้วก็ตอกลงไปกรอกคอนกรีตลงไปก็ใช้ตัวเหล็กเป็นฐานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแท่งคอนกรีตที่ไว้สำหรับรองเอ่อเข็มไม เอ่อเป็นฐานคอนกรีตที่รองตอนที่ยกขึ้นไปหลังจากที่ลงเข็มไปแล้วแล้วเทฐานรากนะครับ ก็จะมีตรงส่วนนี้ขึ้นไปนะครับ นะครับ แล้วก็เราไปดูอีกส่วนหนึ่งที่เป็น อีกส่วนหนึ่งที่เราไปดูก็คือตัว ไฮดรอลิกนะครับ อ่านี่ตัวเป็นเครื่องควบคุมนะครับ อันนี้เป็นเครื่องควบคุมไฮดรอลิก มีสายไฟโยงไฟของแต่ละจุดแต่ละเส้นนะครับที่ลงไปของแต่ละจุดนะครับที่ลงไปส่วนนี้ ถ้าจะเห็นว่าเสาต้น ต้นนี้จะมีเสาอยู่ต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเสาที่เป็น ฐานรากเดิมนะครับ ฐานรากเดิมที่ยกขึ้นไปข้างบนสูงเห็นไหมครับ อันนี้เป็นส่วนของฐานรากเดิมที่เป็นอยู่สำหรับเสาหนึ่งต้นที่อยู่ข้างบน นะครับ ลงไป นะครับ ก็มาอีกต้นหนึ่งนี้ลงมาอยู่ตรงนี้ ครับ นี่ก็เป็นเสาฐานรากเดิม นี่ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ ที่ลงไปแล้วนะครับ ที่ลงเสาเข็มไปแล้วก็จะมีตัวไฮดรอลิกนะครับ ตัว วัด ความสูงนะครับ วัดความสูงว่ายกขึ้นมาแล้วเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านใต้ก็จะมีในส่วนของฐานราก นะครับ ในส่วนของฐานรากที่ ที่ มี ทำลงเสาเข็มแล้วก็ทำฐานรากนะครับ นะครับ อันนี้ช่วงนี้คนงานก็เริ่มที่จะเตรียมตัวที่จะเข้ามาทำงานแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับที่ ทำไว้ครับ นี่ก็ รอบๆของผนังนะครับ ที่มีการ ถ่ายไว้นะครับรอบๆของผนังก็จะมี นะครับ รอบๆของผนังด้วยนะครับ ส่วนแนวคานตรงนี้ก็เป็นแนวคานที่ทำไว้ก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่ยกขึ้นไป อันนี้จุดของฐานรากจุดของไฮดรอลิกนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ถ้าเราดูส่วนด้านใต้นะครับ ด้านใต้ของ อุโบสถครับหลังจากที่ยกนะครับนี่เป็นด้านใต้ของอุโบสถ ครับยกแต่ละต้น พื้นด้านในจะทุบนะครับเห็นว่าเป็นอิฐหักอิฐส่วนหนึ่งนะครับ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศ ด้านใต้ นะครับที่เห็นค่อนข้างชัด ครับนั่นก็มีเสริม เสริมเหล็กไว้ด้วย นะครับและความแข็งแรงของคานความแข็งแรงของโครงสร้างเดิมนะครับถึงอยู่แต่เนื่องจากน้ำท่วมเยอะก็เลยต้องยกอุโบสถนี้ขึ้นนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็น ภาพรวมๆนะครับที่เก็บมาให้ทุกท่านได้ดูว่าการยกอุโบสถอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมืออย่างถูกต้องนะครับ นี่ก็เป็น เป็นวัด นะครับความสูง ที่ยกขึ้นไปในแต่ละจุดนะครับ
เดี๋ยวไปเอาไอ้ไอ้ตัวขัดละมั้งไอ้ตัวมันเกิน ตั้งคนนี้ก่อน
ครับอ่ะอันนี้ก็คงดูเพียงเท่านี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ